เอาละครับอยู่กับช่อง เอ เอ เค นะ วันนี้เราอยู่กันที่เกมวันพีชนะจ๊ะ นี่ รายละเอียดก็ไปโหลดกันนี่ก็อยู่ใต้ลิงก์นะฮะ ใต้ลิงก์นะ ตอนนี้ผมเลเวลแปดนะครับ อยู่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะ เพิ่งเปิดวันนี้นะ มา ตอนนี้ก็งงๆนะ ฝึกเล่นเนอะ อันดับแรกเรามาที่ shop ก่อน เราจะต้องมาหาตัวที่ร้านเหล้านะครับ พอดีเติมไป สามร้อยกว่าบาท ผมจะมาหา S นะ มาดูกันว่าผมเนี่ยจะได้ S หรือเปล่า ผมอยากได้ S เลยนะ ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ เออ เอส เอส อาร์ ดิถูกไหม ตึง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 อ๋อ ได้ตัวนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ตัวทองเลยเนาะ เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง เหลืออีกสิบรอบนะ อีกสิบรอบ ปึ้ง อันนี้มันเป็นร่างอวตารนะเนี่ย ไม่ได้เลยว่ะ เออ นี่มีแพ็ค อันนี้พันสี่ เนี่ยถ้าเกิดมันเปิดเต็มตรงเนี้ย มันจะได้ S เว้ย เนี่ย มันมีอีเวนต์ เดี๋ยวนะ อีเวนต์เนี่ย อีเวนต์แบบเอา S ให้ได้นะ มาดูกันดิว่ามันมีอะไรบ้าง อ่า อันนี้ผมกดรับของฟรี ของก็แจกเยอะอยู่เหมือนกันนะเกมเนี้ย เอาจริงๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมเอาใครดี ผมเอาโซโล อันนี้มันเลือกได้นะ อ๋อ ได้ยังอยากได้หมวก เนี่ยมันแจกของเยอะมากเลยดูดิ แล้วกดตรงนี้ กดตรงนี้นะฮะ โอ้ เยอะมากเลยอ่ะ ผมอยู่เซฟยี่สิบแปด เพิ่งเปิดใหม่เองนะเมื่อเช้า เข้ามาเล่นกันได้นะ สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะ เออ เข้ามาเล่นกันได้ อ่า อันนี้มันคืออะไรวะ มันคือ อ๋อ กินไก่ นู่นนี่นั่นนะฮะ อันนี้มันคือแพ็คโจรสลัด อืม อันนี้คือมันให้เป็นเพชรด้วย แล้วก็ให้เป็นอันนี้ด้วย ก็มีซื้อไก่นะ มาดูกันต่อมีอะไร แลกของวันหยุด เนี่ย มันก็ให้แลกของไป อันนี้ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เติมแพ็คนี้นะ เอ่อ ห้องโถบันเทิง ฝึกวิเศษก็คือได้ของมาอีก ได้ไก่ โอ้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้มันเอา อ๋อ เอาทองมาแลกนะ อันนี้คือ สองพัน ทอง ได้อันนี้สิบชิ้น เหล้าชั้นดี เหล้าชั้นดีก็เอาไว้เปิด ตอนนี้ผม วี ไอ พี สาม นะนี่ วี ไอ พี สาม แล้ว นะ วี พี อ๋อนี่ไง มันได้สิทธิ์อะไรบ้างแต่ละ วี พี นะครับ นี่ อันนี้ใช้ห้าร้อยเนี่ย แลกแลกไอ้ถังได้สิบถังนะ เออ แลกได้เยอะเลยนะ อันเนี้ยคุ้มนะ แต่ว่ามันก็แพงไปหน่อยวะ ตอนนี้ผมมีตัวอะไรบ้างมา มาเก็บของให้ครบก่อนแล้วกัน เลเวลสิบแล้ว อ่า เราก็มาเก็บเพชร พี อี พี ก็คือราคาหัว เห็นเขาบอกว่าอันนี้ก็เราก็จะได้เพชรเยอะเหมือนกันนะ นี่ไง เราได้เพชรมาแล้วเห็นนะ มันเหมือนการรับ quest รับ quest รายวันเนี่ย อันนี้ก็คือ อ่านี้เนี่ยผมได้มาอีกร้อยเพชรแล้วเห็นนะ เออ อ่ะแล้วก็เดี๋ยว นี่เป็นร้านเหล้า ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยมันต้องสุ่มให้เต็มหลอด เหี้ยแล้วกูเมื่อไหร่กูจะเต็มหลอดเนี่ย โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ ถ้าได้ S นี่คือจบเลยนะ ถ้าได้ S นี่คือจบเลย สบายเลยอะ อยากได้ตรงนี้ แพ็คทองคุ้มค่านะครับ รายสัปดาห์ แพ็คทองเดอะลุค อันนี้ก็คือรายสัปดาห์เหมือนกัน รายสัปดาห์ อ๋อ มันให้ได้ครั้งเดียว อันนี้ก็ทำได้ครั้งเดียว อาหารเย็นไก่นี่ก็ครั้งเดียว อ่า มาดูนี่ กล่องอีเวนต์ นี่ อีเวนต์การเติบโต อ๋อ เออ ใช่ ผมซื้ออีเวนต์นี้ไป อ่า ถูกซื้อแล้ว สองนะครับ แล้วก็มีแพ็ค แพ็คอะไร รายวัน แพ็ครายวัน เอ่อ เกณฑ์คนหนำใจนะครับ เอ่อ รับเครดิต แพ็คชาร์จพลังทั้งหมด แพ็คเติบโตนะครับ เอ่อ ก็คือเลเวลเท่าไหร่ปุ๊บ มันจะได้อะไรบ้าง อันนี้คือรับเดี๋ยวนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ เราผมเติมแล้วกัน โอ้ ได้มาแล้วนะ ได้ของมาเพียบเลย เราจะไปเปิดของกัน แล้วก็ โอ้ ได้ของมาเพียบเลยนะ ได้ นี่มาอีก ดูดิ ได้อะไรบ้าง ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยอะ เพราะว่าเงินไม่พอ อ๋อ ผมซื้อนี่แล้วกันนี่นะ ผมจะไปเปิดนะ พูดง่ายๆผมจะไปเปิดหาตัว อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ได้ของมาเพิ่มอีกแล้ว นะ เอ่อ ชาร์จพลังแพ็ค อันนี้คือรับฟรีนะครับ รับฟรี อันนี้ก็แปดร้อยนี่อัพอุปกรณ์ สองพัน เท่านั้นนะฮะ นี่คือแพ็ค วี พี อันนี้ผม วี พี เท่าไหร่ วี พี สี่ อ่ะผมซื้อนี้ ถ้าผมจะ ไปเปิดตัวนะ ห้องโถ เรามาเปิดตัวกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมมี เก้าสิบแปด อันนะ ผมจะเอา S มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะ ปั๊บ ปั๊บ ไปต่อ อ่า มันต้องเต็มสะสมให้เต็มหลอดนะ จะเอา S S S ยังไม่ได้อ่าตัวละคร เอส เอส อาร์ เลยนะ นี่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ไป S S S โอ้ ไปต่อครับ โอ้สโมเกอร์นะ เหลือยี่สิบแปดครั้ง อยากได้ S ครับ ไม่ได้ S เลย ตอนนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ เอ๊ยยังไม่ได้ตัวละคร เอส อาร์ สักอันเลยเนาะ อันนี้ พันหก นี่คือแพ็คที่มันลดนะ ยังไม่ได้นะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ก็รอกันต่อไป น่าจะยังไม่ได้ เออ อ่ะ ไม่เป็นไรแล้วเราไปเก็บเวลกันก่อนดีกว่านะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือเกมวันพีชใหม่นะ นี่ผมได้ อ่า ได้ร่างอวตารมาด้วยนะ โคตรเท่เลย โคตรเท่เลยได้ แล้วก็เปิดอันนี้ได้นะ เออ เนี่ย เอาพวกนี้ได้ เอามา ใครสนใจก็เซฟ ยี่สิบแปด นะครับ นะ กับเกมวันพีช มันมาก ชอบนะครับ ชอบ ชอบภาพมาก อะไรแล้วแต่ anyway นะ นี่ โอ้โห อย่างเยอะของ อ่ะ โอเค ลองเข้ามาเล่นดูนะครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมกด Subscribe เอ เค ด้วยนะจ๊ะ